แสดงว่าเหนื่อยแล้วเลยต้องเหนื่อยกับคนที่อยู่ด้วยกันอีกเลยรู้ว่าเราต้องสู้คนได้แล้วครับ เพราะว่าเราจะมัวเป็นเด็กน้อยไม่ได้เราต้องโตขึ้น เพราะไม่งั้นเราจะถูกรังแก อุ้ยแต่ตั้งแต่แรกเลยครับพี่นิวอ่ะบอกว่าหนีอย่างเงี้ยไม่ได้นะ ไม่งั้นจะโดนแกล้งนะ ใช่เขาก็เลยสร้างภูมิให้ผม ก็ไม่คือไม่อยากสู้คนอื่นอ่ะสู้คนอื่นอาจจะดู
อ๋อสู้แม่แม่ต้องยอมอยู่แล้ว
ใช่ใช่สู้คนอื่นอาจจะดูไม่น่ารัก
อ่า
เออสู้แม่แม่ไม่ว่าหรอกครับ เหมือนเหมือนเรากล้าที่จะแสดงออกมากขึ้น
อ่า
ปกติอาจจะดูนิ่มๆเรียบร้อยแต่เรื่องนี้เราพอผ่านเรื่องนี้ปุ๊บแล้วเราเริ่ม เริ่มมั่นขึ้นครับ <laughs> มั่นใจ เริ่มมั่นใจในตัวเองมากขึ้น
ใคร ใครเครียดที่สุดกับ อ่ะหนูบอกนิดนึงว่าเรื่องนี้หนูเหนื่อยแค่ไหน
เรามาฟาดฟัน
อืม
เหนื่อยที่อะไรก่อน
แสดงว่าเหนื่อยแล้วยังต้องเหนื่อยกับคนที่อยู่ด้วยกันอีก
เออ
<laughs> เหนื่อยแต่แต่เรื่องนี้เหนื่อยแต่สนุกมากเลยครับ คือมันได้ทำอะไรที่แบบ ไม่ ไม่คิดว่าเราจะได้ทำเร็วๆเนี้ย แต่เรื่องนี้คือเปิดอะไรหลายๆอย่างให้ผมเลย ทั้ง ทั้งเรื่องการแสดงทั้งเรื่องอ่ะร้องร้องอาจจะแบบอ่ะร้องก็มีส่วนด้วย ได้ลองร้องอะไรที่แบบ ปกติไม่ได้ร้องแบบนี้ แต่เต้นเนี่ยตัวดีเลยครับ คือถ้าเต้นในเรื่องคือเลิศมากๆ แล้วมีหลายเพลงด้วย แล้วก็ กองนี้ทำให้ผมแบบ เหมือน โตขึ้นเยอะเลย อืม
หนูเรียนรู้อะไรจาก กองนี้บ้าง
เรียนรู้ว่าเราต้องสู้คนได้แล้วครับ เพราะว่าเราจะมัวเป็นเด็กน้อยไม่ได้ เราต้องโตขึ้น เพราะไม่งั้นเราจะถูกรังแก
จริงๆคือพี่เขาพูดกับนี้กับหนูเลย
ใช่อุ้ยแต่ตั้งแต่แรกเลยครับพี่นิวอ่ะบอกว่าหนีอย่างเงี้ยไม่ได้นะ ไม่งั้นจะโดนแกล้งนะ ใช่เขาก็เลยสร้างภูมิให้ผม
จริงๆเรามีหวั่นๆไหมคะจะได้มาเจอกับพี่เขา เอเนจีแรง
จริงๆ หวั่นไหมไม่หวั่นหรอกครับคือเพราะว่าคิดว่าพี่ๆเขาว่าน่ารักอยู่แล้ว คือจากที่เคยเจอครับเคยเจอถึงแม้ว่าจะไม่กี่ครั้งก็ตาม แต่สัมผัสได้ว่าพี่ๆเขาแบบน่ารักจริง ๆ ก็เลยไม่ได้กลัวอะไรแต่แค่ คิดว่าเราจะแบบ จะเข้ากับพี่ๆเขาได้ไหมแล้วเราต้องเล่นเป็นเพื่อนสนิทกันด้วยที่แบบว่าโตมาด้วยกันจริง ๆ คือ อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่รู้ว่าผมจะตามเขาทันไหมครับตอนแรกก็กังวลแค่นี้ใช่ผม
ทุกวันนี้ทันยัง
ก็มีทันบ้างไม่ทันบ้างครับ คือคิดว่าผมอะพัฒนาขึ้นเยอะแล้วแหละ <laughs> แต่ว่ามันก็จะมีบางอย่างที่เรายังไม่ทันอยู่ มันอาจจะเปิดโลกไปหน่อย <laughs> สำหรับผม
แต่แม่แม่เขาอาจจะรู้สึกว่าเออตอนนี้หนูสู้เกินไปแล้วลูกอะไรเงี้ย
เอาเกินไปแล้วหรอ
เออตอนเล่นเกมเนี่ยหนูแบบเออสู้แม่หนูเยอะเหมือนกัน
<laughs> ยี่สิบสี่แล้วครับ
คืออะไร
โตเริ่มโตแล
โอ้โตแล้วคือโตแล้วหนูสู้สู้แม่หนูเลยเหรอ
้ว ใช่ก็ไม่คือไม่อยากสู้คนอื่นอ่ะสู้คนอื่นอาจจะดู
อ๋อสู้แม่แม่ต้องยอมอยู่ละ
ใช่ใช่สู้คนอื่นอาจจะดูไม่น่ารัก
อ่า
เออสู้แม่แม่ไม่ว่าหรอกครับ
อ๋อแปล
อืม
อย่างอย่าง
ว่าจริงๆ คือพอหลังจากเล่นเรื่องเนี้ยหนูนิวรู้สึกว่าเรามีภูมิคุ้มกันเยอะขึ้น
เยอะขึ้นเยอะเลยครับคือได้เรียนรู้อะไรในโลกใบนี้จากพี่ๆเขาเยอะมากพี่ๆเขามีประสบการณ์อะไรใหม่ๆก็ชอบมาเล่าให้ฟัง
เอ่อมีเรื่องอะไรที่เรารู้สึกว่า
อืม
เห็นภาพที่สุดจากการที่ว่าเออเราดูแบบ ได้จากพี่ๆเขามา
เออ
ไม่มีใครแกล้งนุนิวได้แล้ว
ก็ไม่น่าจะมีนะครับ อืม
แล้วเขาเล่าแล้วเราเชื่อร้อยเลยเหรอ
เชื่อเอาผมมาเชื่อคนง่ายแล้วก็ชอบโดนพี่ๆเขาหลอกอยู่ประจำด้วย
จริงเหรออยู่ในกองคือเขาหลอกหนูประจำเลยเหรอ
แต่บางทีก็ไม่รู้ว่าเรื่องไหนพูดจริงอันไหนพูดเล่นครับแต่ก็เชื่อเชื่อไปก่อนเดี๋ยวเขาก็เฉลยเองว่าเขาล้อเล่น
แต่หนูก็เชื่อหมดเลย
ถ้าเขาไม่เฉลยอะหนูก็ยังเชื่ออยู่
ก็เชื่อเชื่อแบบนั้น
มีเรื่องอะไรที่ ที่กว่าเขาจะมาเฉลยแล้วหนูอ้าวจริงเหรออย่างเงี้ย
อืม เรื่องผู้ชายมั้งครับ
ทำไม เมาส์เมาส์ใครใครเป็นคนแกล้งเรื่องนี้กับหนู
ทั้งคู่เลยเขาชอบเอาประสบการณ์ มาเล่าต่อใช่เล่าให้ฟังเราให้แบบมันมีแบบนี้ด้วยนะอะไรอย่างนี้บางทีเขาก็ชอบบางทีก็อาจจะมีมาแบบว่า
เออ
เนี่ยไปเจอคนนู้นคนนี้มาคุยนู่นนี่แต่จริงๆแล้วไม่จริงอะไรอย่างเงี้ยอืม
เขามีบอกไหมว่าเจอพี่ซีแล้วพี่ซีแบบแบบไอ้นี่เขาอะไรเงี้ยจีบเขา
อ๋อ
มีบอกมีบอกปะ
จีบ ไม่ได้บอกว่าเฮียจีบเขาแต่ว่าบอกว่าเฮียนี่ก็ทรงดีนะ
เออ
อืม
อันนี้เขาหลอกหรือเขาพูดจริง
เขาพูดเขาบอกแบบ เขาพูดจริง <laughs> เขาพูดจริงครับ
อันนี้เราคือเราก็เชื่อเลยเขาพูดเรื่องนี้ก็คือเชื่อเลย
เชื่อเลยคือเอ่อพี่ปิงปองกับพี่นิวเป็น guest คอนเสิร์ตซีนุนิวด้วยเพราะฉะนั้นเอ่อช่วงซ้อมคอนที่ซ้อมละครเราก็ได้เจอกันพี่ปิงปองก็บอกโอ้ตาซีนี่ก็
อ่าใช่
เป็นคนหล่อนะอะไรอย่างนี้ เราก็อืม ก็จริงก็หล่ออยู่ อืม
อ่ะอย่างที่อยากรู้ว่าในเรื่องนี้นุนิวได้ลองทำอะไรใหม่ๆที่ยังไม่เคยทำมาก่อน
อะไรใหม่ๆหรอครับคือจะเป็นอืมคือเหมือนเรื่องเนี้ยเป็นการดึงเอา ดึงเอา อะไรที่อยู่ข้างในตัวผมอะที่ปกติไม่ได้เอาออกมาคือเรื่องเนี้ยมันดึงให้ส่วนนั้นนะมันออกมา คือ อย่าง การเต้นท่าที่ ทุกคนไม่เคยเห็นอันเนี้ยก็จะใหม่แล้วก็เป็นเรื่องการแสดงครับเพราะว่าเล่น comedy feel นี้มันแบบมันก็ต้องมีอะไรหลายๆอย่างที่ผมไม่เคยทำมาอย่าง วิ่งกรี๊ดหรือว่า จิกกัดวีนอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ค่อยได้เห็นผมทำแต่เรื่องเนี้ยเห็นครับ
มีติดออกมาใช้ข้างนอก <laughs> อยากแม่อยากรู้ มีติดออกมาใช้ข้างนอกไหม
วีนอาจจะไม่มีครับแต่ว่าวิ่งกรีดอาจจะมีบ้าง
เออเออ
กรีด
เหตุการณ์อะไรที่อยู่ๆก็วิ่งกรี๊ดอะลูก
ก็เล่นๆครับอยู่เฉยๆก็อยากจะกรีดออกมาก็กรีดเลย
อ๋อ
ชอบกรีด
ปกติ
มันมันหรอปกติเหรอ คืออยู่ก็คือ
ก็กรีดออกมาเลยครับ
อ๋อแล้วส่วนใหญ่จะจะอยู่กับใคร
เหมือน เหมือนเรากล้าที่จะแสดงออกมากขึ้น
อ่า
ปกติอาจจะดูนิ่มๆเรียบร้อยแต่ตอนนี้เราพอผ่านเรื่องนี้ปุ๊บแล้วเราเริ่ม เริ่มมั่นขึ้นครับ <laughs> มั่นใจ
เออ
เริ่ม
ใคร
เออเออ
มั่นใจในตัวเองมากขึ้น
ใครเครียดที่สุดกับการที่หนูมาเล่นเรื่องเนี้ย
ใครเครียดที่สุดเหรอ
เออใครเครียดที่สุดกับการที่หนูมาเล่นเรื่องนี้อยู่ในกองนะ พี่พี่เลี้ยงพี่ออฟหรือพี่ซี
เออน่าจะเป็นพี่ออฟครับ คือ อ๋อ <laughs> คือ
ตบมือแล้วตบมือแล้วรู้เรื่อง
เดี๋ยวมันไม่ได้
คือเฮียไม่ได้อะไรอยู่แล้วครับเพราะว่าเฮียอยู่กับผมก็รู้หมดแล้วว่าผมเป็นยังไงบ้างอะไรยังไงอย่างเงี้ยแต่แบบในเรื่องอ่ะมันมีซีนเต้น
เออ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 
มีซีนเต้นหลายซีนมากคือบางซีนผมก็อาจจะยังกักไว้อยู่ช่วงช่วงแรกเงี้ยแบบอุ๊ยเขินอ่ะไม่เอาเขินมันสุดเกินไปหน่อยแต่ว่าพอเล่นไปเรื่อยปุ๊บเราเริ่มพัฒนาเรา
อ่า
up skill up ความมั่นใจขึ้น มีอยู่ครั้งหนึ่งเราเต้นแล้วเรา ใส่สุดเลยครับจนพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงก็ดูอยู่หน้าเซตพี่เลี้ยงทักไปบอกพี่ออฟพี่ออฟทำไงดีอะนิวเต้นแรงมากเลยไม่เก็บเลย
มันชอบมันชอบมันชอบ
แสดงว่าเลี้ยงเลี้ยงก็ตกใจ
จริงพี่เลี้ยงก็ตกใจครับเพราะว่าผมแบบไหนๆมันก็ขนาดนี้แล้ว ซีนเต้นซีนสุดท้ายของเรื่องแล้วเอาไปให้สุดเลยละกัน
แล้วพี่ออฟตอบกลับมาว่าอะไร
เราก็เอาเต็มที่เลยลูก
อ๋อ
<laughs> จะทำอะไรทำเลย
เออแล้วแล้วถามพี่เลี้ยงไหม
ซึ่ง spoil สุด
spoil
มีถามพี่เลี้ยงไหมว่าทำไมถึงตกใจ
ก็เต้นแรง แรงมากไหม
แรงมากไหม
ๆแรงมาก
มา
แรงมาก
เราก็บอกว่าไม่ทันแล้ว
อ๋อ
ไม่ทันแล้ว
มาเอา
ห้ามไม่ทันแล้ว
ไม่
มา
เอาไม่ทันแล้ว
ไม่ทัน แล้วก็เป็น
แปลว่าในในเรื่องนี้เราจะได้เห็นนิวในแบบอีกแบบหนึ่งเลย
แบบใหม่
อืม
จ้ะ
เมื่อกี้ตอนที่ดู trailer ครับมีบางมีบางแว็บออกมาที่แบบเต้นท่าแบบ เมื่อกี้ที่ออกมาปุ๊บแฟนคลับทุกคนแบบรอบๆกรี๊ดกันดังเลยคือ ผมก็เห็นท่าว่าโอ้เราเต้นไปขนาดนี้เลยเหรอ ใช่มันขนาดนั้นเลยครับ
คือตอนเต้นเราไม่ได้รู้สึกว่าเราเต้นแรง
คือ คือตอนคือตอนที่เต้นน่ะก็คิดว่าตัวเองเต้นแรงแล้วครับแต่ว่าคนที่ไม่ยอมคือพี่เติ้ล
อ่
บอกว่า
อ๋
า
นุนิวไปได้อีก
อ
ไปได้อีกขอแซ่บกว่านี้อ๋อ
หนูหนูเอาเบอร์พี่พี่เติ้ลให้พี่ออฟเรียก เผื่อว่าพอหนังฉายแล้วพี่ออฟอาจจะมีการอยากอยากโทรคุยกับพี่เติ้ลเป็นการพิเศษ
ผมว่าน่าจะคุยกันไปแล้วแหละครับ
อ่ะอีกเรื่องหนึ่ง ซูชิอร่อยไหมคะลูก
อ่ะ อุ๊ยวนมาได้
มันก็อีกเรื่องหนึ่งไงพี่ก็พักให้เบรก
<laughs> ไปเลย <laughs> ฉีกไปเลยซูชิอร่อยมากเลย
อ๋อ
อืม
ทำไมถึงแบบอยากไปกินปลาล่ะลูก
อ๋อก็วันนั้น วันนั้นเจอกันพอดีแล้วก็เหมือนไม่ได้เจอกันหลายวันก็
หลายวันคือกี่วัน
เอออ๋อก็
เอาใหม่ให้พูดใหม่
วันหนึ่ง
เฮียมีไปต่างประเทศช่วงนึงไงแบบเป็นอาทิตย์เลยแล้วเราก็กลับมาเจอกันแล้วก็ไปจีนด้วยกันแล้วเฮียก็อยู่ด้วยกันแป๊บเดียวแล้วก็บินกลับมาแล้วเงี้ยไม่ได้เจอก็เลยวันนั้นก็อยู่ด้วยกันพอดีแล้วก็หิวด้วยก็เลยชวนไปกินซูชิ
เออมันมีคำถามจากทางบ้านถามว่า
ครับ
คุณพุกไปทำไม
คุณ
คุณพุกไปจีนทำไม
อ๋อก็ไป <laughs> เรามีงานด้วยกันที่นู่น
อ๋อ
อืม ใช
เออเพราะหลายค่นถามว่าเอ๊ะคือมีผู้จัดการต้องต้องมีผู้จัดการแล้วต้องมีผู้จัดการส่วนตัวอีกเหรออะไรอย่างเงี้ย
ครับ เรามีงานด้วยกันค่ะแล้วเฮียก็ต้องรีบกลับมาทำธุระที่นี่ต่อใช่ก็เลยกลับมาก่อน
อ๋อ เดี๋ยวพรุ่งนี้คือทั้งสองคนบิน ต่างประเทศด้วย
อ๋อบินก็มีบินหลังจากนี้ก็เดี๋ยวปีหน้าก็จะเริ่มบินฉ่ำอีกแล้วอีกครั้งหนึ่งแล้วครับเพราะว่าเดี๋ยวจะมีเริ่มไปแฟนมีตข้ามฟ้าแล้ว
อ่าฮะ
ตื่นเต้นมากผมแบบ ผมอยากไปแฟนมีตข้ามฟ้ามากเพราะเราแล้วผมอยากไปกันหกคนเลย
เออ
เพราะว่า แบบอยู่ปกติก็อยู่กับเฮียสองคนมาตลอดเลยอยากมีไปกับเพื่อนด้วยกันนะแบบหกคนอย่างเงี้ยมันน่าจะสนุกแล้วเราก็ไปเที่ยวต่างประเทศกันบ้าง
หลายประเทศไหมคะลูกที่เราจะไป
น่าจะมีหลายที่อยู่นะครับแล้วก็เหมือนที่ตอนนี้ confirm แล้วเป็นที่ญี่ปุ่นครับแล้วก็อาจจะไม่ได้ไปที่เดียวในญี่ปุ่นด้วยอาจจะไปสักสองที่ในญี่ปุ่นด้วย อืม
เตรียมความพร้อมไปถึงไหนแล้วลูก
ก็ปกติ fan meet เหมือนทุกครั้งที่ไปอ่ะ เตรียมแค่ไม่ต้องเตรียมอะไรเลยเตรียมไปแค่โชว์แบบเล็กๆน้อยๆแต่ร้องเพลงให้ฟังอย่างเงี้ยแต่ส่วนใหญ่แล้วคือไปเจอแฟนๆไปได้แบบไป ทักทายทุกคนไปเออไปใกล้ชิดกับทุกคนอย่างเงี้ยแล้วแค่นั้นมันก็มีความสุขแล้วเพราะว่า fan meet แบบก็มีร้องเพลงมีเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเราไปสนุกด้วยกันเฉยๆ
ครั้งนี้ก็ไปหกคน
อยากไปหกคนให้ได้แบบเยอะที่สุดเท่าที่จะไปได้ครับ
ตอนนี้คร่าวๆคือ
โอ้ยยังไม่แน่ใจเลยครับยังไม่รู้เลย
อ่า
แต่ก็เตรียม
นิวรู้แล้วแหละไม่กล้าพูด
ก็จะ ยังอ๋อยังยัง
รู้
ยังไม่รู้จริง
รู้นิวคือคนที่เคยผ่านห้องดำไหม
ๆห้องดำผมพี่ออฟเหรอครับ
เออห้องดำของพี่ออฟหนูเคยไหม
รู้จักเขาดำไหมลูก
ห้องดำ ไม่ค่อยอ่ะผมเป็นเด็กด
โอ้
ี เออเฮียก็มี คือปกติใครเข้าบ้านผมก็ไม่ค่อยรู้อ่ะแต่เฮีย แต่ผมมันไม่ได้เข้านะ
เออ
ผมไม่ได้ทำอะไรไม่ดีนี่ ผมว่าต้องเป็นเด็กดีตั้งใจทำงานจะตายไม่ดื้อไม่ซนด้วยใช่
ไอ้ที่หนูแบบทุกวันนี้ที่พี่ออฟอ๋อเอาเลยลูกเอาเลยลูกก็คือ
ยังยังเนาะยัง
มาเอาไม่ครับไม่ไม่เข้าห้องดำพี่เอาสนับสนุนในทุกฝีก้าวของผมอยู่แล้วอยากทำอะไรทำเลยไม่ห้ามด้วยมีแต่จะสนับสนุนครับ
เหมือนเหมือนช่วงหลังๆนี่คือพอนุนิวอยากทำอะไรพี่ออฟก็คือ
ใช่ผม ก็เหมือนผมก็ทำงานมาสี่ห้าปีอะไรอย่างเงี้ยพี่เอาก็แบบไม่ห้ามแล้วครับอยากจะเป็นแบบไหนก็เป็นเลย
เออ ตอนนี้ระหว่างพี่ออฟกับพี่ซีใครห้ามมากกว่ากันเวลาหนูทำอะไรที่มันแบบ
ทำอะไรก็ทำเลย เอ่อ แรกๆจะเป็นพี่ออฟ
อ่า
แต่ช่วงนี้อาจจะเป็นเฮียมากกว่า เพราะบางทีเพราะบางทีมันแซบเกินครับแต่ไม่แต่เฮียก็ไม่ได้ห้ามหรอกเฮียก็ชอบครับแต่ถ้ามันมากเกินไปก็อาจจะมีแบบ
จะเป็นเฮีย เออ
นิดไม่ดุหรอกอาจจะแบบอ้ายเยอะนะเนี่ย
เอ
อะไรอย่างนี
อสะกิดสะกิด
้
เออเพราะตอนนี้กลายเป็นหนูดุแทนค่ะ
<laughs> ผมไม่ด
ดุเฮียแทนเอูอ
นิดนึง
อ่ะก็รอดูฝากวันที่สิบหน่อยค่ะ
ครับก็ฝาก นี่ สิบธันวานี้ในโรงภาพยนตร์ดีว่าราวีนะครับ ไปดูพร้อมกันเลยสิบธันวานี้อีกไม่ถึงหนึ่งเดือนแล้วรับรองว่าสนุก ขำกระจายโรงแน่นอน
ใจ
อืม